ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกมาโครนะครับ มาโครของแบบ Sol's RNG นะครับ ก่อนอื่นนะครับเปิดแพลตฟอร์มมานะครับแบบ Google ก็ได้อะครับเดี๋ยวผมเปิดใน Google นะอ่ะ แล้วนะครับคุณก็ search เป็น Dolphsol macro นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาเนี่ยแล้วก็จะเจอเนี่ยครับ GitHub นะครับ อ่ะ โอเค พอเราเปิดมาถึงนี้นะครับ เลื่อนลงครับ เลื่อนลงมาเนี่ยจะเจอ Discord นะครับ กดที่ Discord แล้วก็ เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้ description นะครับ โอเคนะ เนี่ย Discord นะครับ เสร็จแล้วพอทุกคุณผู้ชมเข้ามานะครับ เลื่อนลงมาครับ ดูที่ไซต์อันนี้นะครับ นี่เจอละ ตรงนี้นะ Discord นะ แล้วเราก็กดโหลดมาเลยครับ อ่ะ กดโหลดใช่ไหมครับ โหลดเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ Dolphsol macro นะครับ อ่ะ นี่ไม่ใช่สิ อันนี้นะครับเนี่ย unofficial นะครับ ก็แตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ออกมา อ่ะ ก็จะได้อันนี้ เสร็จแล้วก็ แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ เลื่อนลงก่อนนะครับ แล้วก็ search ว่า Auto นะครับ Auto Auto hotkey นะ อ่า แล้วก็คลิกไป เลยนะครับ คลิกไปเซิร์ฟหลักเลยนะ กดตรงดาวน์โหลดครับ แล้วก็มากดตรงเนี่ย วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เอา วี หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ กดไปเลยนะครับ มันก็จะโหลดนะครับ โหลดช้าโหลดเร็วก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับ โหลดเสร็จใช่ไหมครับ ก็กดเปิดมันขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็กดตรงเอ่อ นะเดี๋ยวผม uninstall ให้ก่อนก็ได้นะครับ มาครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ Expert Installation นะครับ นะครับ กดมา แล้วก็กดเอ่อ มา มันโหลดเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Dolphsol macro เราต่อนะครับ เนี่ยครับ กดเข้ามานะ ก็จะมาตรงเนี้ย จะมีคำว่า main อยู่หลังจากที่รันนั้นไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็กดรันขึ้นมานะ โอเค นะ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ แผ่นของการรันมาโครนะครับ ตอนเปิดอันนี้มาครับ มันก็จะติ๊กอยู่เนี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสอนติ๊กนะ อันแรกก็อันนี้รอปรับในเกมนะครับ ก่อนอื่นก็ มาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ craft นะ เราสามารถตั้งให้ได้ให้มัน craft น้ำยาอะไรนะครับ อัตโนมัตินะ แล้วก็จะมีเอ่อ นี่ครับ ต้องตั้งอันนี้นะ เออ เผื่อใครอยากให้แบบ Discord มันแจ้งเตือนว่าได้ออร่าอะไรนะครับ ก็นี่ครับ มันจะมี webhook นะ เปิด Discord มาก่อน ก่อนอื่นก็สร้างเซิร์ฟเวอร์มาก่อนฮะ สร้างเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ สร้างเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้ครับ แก้ไขช่องนะครับ ตรงฟันเฟืองของช่องเรานะ กดตรงที่การรวมครับ แล้วก็ดู webhook นะครับ กดสร้าง webhook ใหม่นะ อ่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่ออะไรนะครับ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อย พอเปลี่ยนชื่อเรียบร้อย กดคัดลอก ยู อาร์ แอล นะครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล เสร็จก็เอา ยู อาร์ แอล เนี่ยมาคลิกแล้วก็วางตรงเนี้ย เนี่ยกด Ctrl แล้วก็ใส่ไป โอเค แล้วก็ติ๊กด้วยนะครับ ติ๊กตรงเนี้ย อันนี้ก็ติ๊กเหมือนกัน แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น ไอ ดี user ping นะครับ เผื่อแบบเราได้ออร่าหลักล้านขึ้นไปหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการตั้งไว้นะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามานะครับ แล้วก็ ไปที่ เอ่อของตัวเองนะ เนี่ยก็จะมี Discord นะครับ กด ก่อนอื่นนะ มันจะยังไม่โชว์แบบนี้นะ ของใครบางคนถ้ายังไม่โชว์นะ นี่ครับ กดตรงแก้ไขเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดตรงขั้นสูงนะ ก็กดเปิดโหมดผู้พัฒนาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครเปิด ก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงคัดลอกผู้ใช้นะ ก็คัดลอกไปเลย เสร็จแล้วก็มาเนี่ยครับ แล้วก็ ใส่ไปนะ แล้วก็ติ๊กด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ อันนี้มันแค่ทำให้เรารู้ว่าเรามีลอร่าใหม่อะไรหรือ อ่า quest เสร็จไหม แล้วก็ มีน้ำยาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น status bar นะครับ คือโชว์ว่า มาโครกำลังทำงานอยู่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้คือ setting นะครับ ถ้าเรามี วี ไอ พี ติ๊กด้วยนะครับ ติ๊ก ถ้าไม่ติ๊กก็จะอันนี้นะครับ คือ มันก็จะความเร็วไม่เท่ากันนะ ระหว่าง วี ไอ พี กับคนไม่มี วี ไอ พี นะ แล้วก็มาตรง disconnect นะครับ ดู disconnect ครับ มันจะมีตอนแรกอะมันจะยังไม่ติ๊กสักอันเลยนะครับ ก็กดติ๊กอันนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ลิงก์ private server นะ ก่อนอื่นคือ คุณผู้ชมก็เข้า private server ไปก่อน อ่า Sol's RNG นะครับ โอเคครับ ลิงก์ private server นะ กดตรงนี้กำหนดค่า โอเค เปิดมาครับ ก็จะเจอเนี่ย ลิงก์เซิร์ฟเวอร์ของเรา กดคัดลอก อย่านะครับ อย่าเพิ่งส่งนะ กดคัดลอกไปก่อน เสร็จแล้วก็กดนะครับ เปลี่ยนตรงนี้วางไปนะครับ แล้วก็กดให้เซิร์ฟมัน run นะครับ อ่ะ รอแป๊บ โอเค มันเปิดเซิร์ฟแล้วใช่ไหม แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ คัดลอกไว้ แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะ กด โอเค อ่ะ ตามนั้นนะ ส่วน โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็น state ตั้งค่าคร่าวๆก่อนนะครับ เสร็จแล้ว อ่ะ เรามาดูตรง main นะ กดเข้า map ไปก่อนนะครับ โอเคนะ อ่ะ ตรง main ก็คือนะครับ จะมีตรงเนี้ย Auto Equip แนะนำให้ตั้งนะครับ แบบแล้วก็ใส่ออร่าที่ไม่ลอยนะ อ่ะ กดตั้งติ๊กแล้วกด select ก่อนนะครับ ปุ๊บ มันจะให้เรา อ่ะ ก่อนอื่นก็เปิดนี้มาครับ แล้วก็กดตั้งนะครับ แล้วก็คลิกที่ออร่าที่เราต้องการจะให้มันใส่ให้นะครับ ที่ไม่ลอยของผมจะเป็น undefine เป็น define นะครับ เป็น mutate ของ undefine นะ โอเค แล้วก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตรง crafting ก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่จะเลือกใช้เลยนะฮะ ส่วน status ตรงนี้นะครับ low direction นะครับ ก็คือการโชว์ของตั้งค่านี้นะครับ มาดูกัน นี่ครับ ตรงนี้นะ low cutscene เนี่ยครับ กับ low cutscene ถ้าเราตั้งไว้เท่าไหร่ก็ ก็ใส่ตรงนี้นะ คือถ้าได้มากกว่าตาม low cutscene ที่เราตั้งอ่ะ มันก็ แล้วก็ตรงนี้ ping นะครับ คือก็ตามแบบนี้นะ ping ถ้าเราได้มากกว่า ก็แนะนำให้ตั้งเท่ากันนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ แบบเอาสิบล้านพันล้านร้อยล้านได้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตั้ง อ่า อันนี้คือส่งรูปออร่าที่เราได้นะ โอเค ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง อาจจะฟังงงๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ก็สรุปก็คือได้ประมาณนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วก็เราก็กด apply ไป อืม เป็นเสร็จแล้ว อ่ะ โอเค ก่อนอื่นก็รีตัวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า แล้วพอเรากดมาโครให้มันรันนะครับ ก็จะ นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ แล้วมันก็จะตั้งค่าให้เรานะ เราก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็ดูไปก่อนนะ แล้วก็แบบนี้นะครับ มันก็จะทำงานออโต้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไอ้ตรง วี ไอ พี ต้องติ๊กนะครับ ถ้าใครมี วี ไอ พี นะ ความเร็วมันไม่เท่ากันนะ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะ ครับ ถ้ามีเรื่องอะไรยังไงในใจนะครับ ก็สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้นะ จะทยอยตอบนะ โอเคนะครับ โอเคครับ นะครับ แล้วมันก็จะแคปส่งมาใน Discord นะ แล้วมันก็จะมาเนี่ยครับ ติดเล่น obby ให้เราครับ กด stop ไปก่อนนะนะ เดี๋ยวเรามาดูใน Discord นะครับ Sol's R N G นะ เนี่ย มาโครก็ตามชื่อที่เราตั้งไว้นะ ก็จะส่งมาเป็นรูปนะครับ แต่ละอย่างครับ Quest Inventory แล้วก็จะมีออร่าที่เก็บออร่านะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ก็เอาไว้เปิดฟาร์มได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกใช้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป บ๊ายบาย